มา เดินเที่ยว
นิงเกิ้ลเทอเรสตั้งอยู่บริเวณด้านล่างของโรงแรมนิว ฟูราโนปินโฮเทล หากใครมาพักโรงแรมนี้หรือมาขึ้นกระเช้าฟูราโนโรปเวย์ ก็สามารถเดินแวะมาช้อปปิ้งที่นี่ได้ ซึ่งเป็นบริเวณขายสินค้าพื้นเมืองจำพวก งานฝีมือต่างๆ โดยทำเป็นกระท่อมเป็นหลังๆ อยู่บนเนินท่ามกลางป่าไม้ที่ร่มรื่น มีทางเดินไม้กระดานไปถึงกันได้ ภายในร้านจะมีคนมาทำงาน ฝีมือให้ดูแต่ละชิ้นพร้อมกับขายของไปด้วย สถานที่นี้เคยใช้เป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์และซีรีส์ดังของญี่ปุ่นด้วย เดินออกจากห้างก็เป็นล็อบบี้โรงแรมนะ